สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ TRNTV คนอ่านข่าว ในหลวงและพระราชินีส่งผู้แทนพระราชทานแจกันดอกไม้และกระเช้าของเยี่ยมแก่ต้อย เศรษฐา กำลังใจจากครอบครัวถือเป็นสิ่งสำคัญที่สุดสำหรับอาต้อย เศรษฐา ศิริฉายา ที่ตอนนี้ก็กำลังรักษาอาการป่วยจากโรคมะเร็งปอด ที่ก็มีลูกสาวอย่างอีฟพุทธิดาคอยอัปเดตอาการของคุณพ่อ ผ่านทาง IG ของตัวเองตลอดเวลา ซึ่งล่าสุดทางด้านของอาต้อยและครอบครัว ก็ได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้คุณจันทนี ธนรักษ์ เป็นผู้แทนพระองค์เข้ามอบแจกันดอกไม้และกระเช้าของเยี่ยม แก่อาต้อยที่โรงพยาบาล ซึ่งอีฟเองก็ได้เผยว่าด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้นอย่างหาที่สุดไม่ได้ ครอบครัวจักเทิดทูนพระมหากรุณาธิคุณไว้เหนือเกล้าเหนือกระหม่อมด้วยความจงรักภักดี โดยใต้โพสต์ของอีฟก็ได้มีแฟนคลับที่คอยติดตามอาการของอาต้อย ก็เข้าร่วมแสดงความเป็นห่วง และขอให้อาต้อยนั้นมีสุขภาพที่แข็งแรงขึ้นในเร็ววัน ขอขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ brighttv อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และถ้าหากมีความคิดเห็นอย่างไร ก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ